วันที่ 4 มีนาคม 2568 จังหวัดสงขลา โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสงขลา จัดแถลงข่าวโครงการสืบสานอัตลักษณ์เมืองสงขลา งานวันสงขลา 10 มีนาคม 2568 นำโดยนายจิรวัฒน์ มณีโชติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา พร้อมด้วยนางสุรีพันธ์ ณ สงขลา ผู้เชี่ยวชาญพิเศษด้านการวางแผนยุทธศาสตร์และแผนพัฒนาท้องถิ่นองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา นางศศิเพ็ญ ละไม้พันธ์ วัฒนธรรมจังหวัดสงขลา และนายวุฒิชัย เพชรสุวรรณ ผู้ทรงคุณวุฒิทางวัฒนธรรมท้องถิ่นภาคใต้ ร่วมแถลงข่าว มีหัวหน้าส่วนราชการและสื่อมวลชนในพื้นที่จังหวัดสงขลาเข้าร่วมงานณห้องแสดงใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลา ภายในงานมีการถ่ายทอดสดในรายการ NBT มีประเด็นผ่านช่อง 11 NBT ภาคใต้ โดยสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลา และไลฟ์สดผ่านสื่อโซเชียลที่เพจวันสงขลา เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์เขต 6 และเพจ NBT สงขลา เพื่อกระจายข่าวประชาสัมพันธ์ งานวันสงขลา ซึ่งมีความสำคัญกับสงขลาให้รับทราบและมาร่วมงาน สำหรับงานวันสงขลาในปีนี้กำหนดจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 9 ระหว่างวันที่ 9 ถึง 11 มีนาคม 2568 ณ สระบัวแหลมสมิหลา อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา ภายในงานจะมีกิจกรรมหลากหลาย ประกอบด้วย กิจกรรมหมู่บ้านวัฒนธรรม 16 อำเภอ การแสดงวิถีชีวิต ที่สื่อถึงอัตลักษณ์ที่โดดเด่นของแต่ละอำเภอ การสาธิตและจำหน่ายภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม 80 ซุ้ม จาก 16 อำเภอ การแสดงศิลปวัฒนธรรม การแสดงวงดนตรี การจัดนิทรรศการ คนสงขลาคนต้นแบบ และมีกิจกรรมมอบเกียรติบัตรคนสงขลาคนต้นแบบ การมอบโล่ศิลปินดีเด่นจังหวัดสงขลา ประจำปี 2568 การเสวนาทางวิชาการ หัวข้อ สงขลาในเสียงเพลง เสน่ห์สงขลาในเมืองพหุวัฒนธรรม เสน่ห์สงขลาตอนตระเวนกินถิ่นสงขลาของหรอร้อยเพเท่สงขลา และมีอีกหนึ่งกิจกรรม คือจัดให้มีพิธีเวียนเทียนพระธาตุเจดีย์หลวงบนเขาตังกวน ณ ศาลาวิหารแดง เพื่อสักการะพระธาตุเจดีย์หลวงบนยอดเขาตังกวน และพิธีทำบุญตักบาตรบรรพชนคนสงขลา 16 อำเภอ ทั้งนี้เพื่อระลึกถึงการสถาปนาเมืองสงขลาและบรรพชนคนสงขลา เป็นการสร้างอัตลักษณ์ เอกลักษณ์ของคนสงขลาและเมืองสงขลาให้เป็นที่รู้จัก สร้างการรับรู้ถึงประเพณีวัฒนธรรม ความเชื่อ การใช้ชีวิตหลากหลายสไตล์ ในสังคมพหุวัฒนธรรม และผลักดันให้สงขลาเป็นเมืองสร้างสรรค์ในด้านต่างๆ สร้างความรัก ความสามัคคี นำความสุข ความภูมิใจ มาสู่สงขลาเมืองมีเสน่ห์ ส่งเสริมการเที่ยวสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนในพื้นที่ ขับเคลื่อนการดำเนินงานเพื่อรับรองบริบทของเศรษฐกิจ เทคโนโลยีและนวัตกรรมในสังคมโลกสมัยใหม่ สอดรับกับแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติด้านการท่องเที่ยว
ค่ะอย่างที่เราเป็นที่อันทราบกันดีนะคะว่าจังหวัดสงขลาของเราเนี่ยค่ะเป็นจังหวัดเดียวที่มีวันสงขลาเป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจัดขึ้นเนี่ยค่ะหนึ่งเรื่องการซึ่งในเรื่องของการสร้างการรับรู้แล้วก็สร้างในเรื่องของความภาคภูมิใจในการเป็นสงขลาด้วยกันของเรานะคะประเด็นที่สองค่ะก็คือใช้คำว่าวันสงขลานี้นะคะในการที่จะกระตุ้นภาคเศรษฐกิจของสงขลาของเรานะคะให้เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นเพราะว่าต่อจากนี้ไปอะค่ะสงขลาไม่ได้เป็นแค่สงขลาแล้วสงขลาเรากำลังก้าวสู่ยูเนสโกไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ gastronomy ซึ่งเราได้รับเป็น1ใน2เมืองนะคะที่จะเสนอยูเนสโกไปแล้วก็2ในเรื่องของมรดกโลกซึ่งเราขึ้น list ไว้แล้วเป็น1ใน10สิ่งเหล่านี้ค่ะเริ่มต้นจากความเป็นสงขลาของเราทั้งสิ้นนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็ต้องขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะคะในการที่จะร่วมมือร่วมใจกันและตลอดจนน้องๆพี่ๆน้องๆเหล่าสื่อมวลชนในการที่จะประชาสัมพันธ์ไปค่ะว่าตอนนี้สงขลาเรามีความเจริญก้าวหน้าก้าวสู่ในเรื่องของยูเนสโกแล้วค่ะ